ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันว่าได้ขึ้นต้นไม้นะคะ ความฝันเกี่ยวกับเรื่องฝันว่าได้ขึ้นต้นไม้นั้น มีหลายแบบแล้วก็หลายเหตุการณ์ เราจะมาแยกให้ฟังให้ชมกันนะคะ ว่าถ้าเกิดคุณฝันว่าขึ้นต้นไม้ลักษณะแบบนี้ความหมายจะเป็นอย่างไร อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดในความฝันนั้นคุณปีนต้นไม้ด้วยอาการเหนื่อยหอบทุลักทุเล ว่ากันว่าสิ่งที่คุณคิดไว้จะประสบความสำเร็จก็จริง แต่ก็จะค่อนข้างที่จะช้า หรือจะมีอุปสรรคมากหน่อย ให้อดทนไว้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณพบเจออยู่อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย ทำให้คุณรู้สึกหมดกำลังใจ แต่คุณจะก้าวผ่านมันไปได้แน่นอนแล้วก็ถ้าเกิดในความฝันนั้นคุณปีนต้นไม้ขึ้นไปแล้วตกลงมา สิ่งที่คุณคิดบอกได้เลยว่าไม่สมหวังอย่างแน่นอน อะไรที่ตั้งใจทำไว้ให้เผื่อใจไว้ด้วยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะไม่สมหวังเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ถ้าเกิดในความฝันนั้นคุณปีนต้นไม้ขึ้นไปได้อย่างคล่องแคล่ว โดยไม่มีอุปสรรคอะไรใดๆเลย แล้วก็ปีนลงมาได้ นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณคิดนั้นจะประสบความสำเร็จราบรื่นโดยที่ไม่มีอุปสรรคใดๆขวางอยู่เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะต่างกันหน่อย ส่วนเรื่องความรักก็เช่นกัน ถ้าเกิดคุณปีนต้นไม้อย่างทุลักทุเล คุณชอบใครอยู่ คุณแอบชอบใครอยู่ บอกได้เลยว่ากว่าที่คุณจะได้ใจเข้ามานี้อาจจะช้าหน่อย แต่ถ้าในความฝันนั้นคุณปีนต้นไม้ขึ้นไปแล้วตกลงมาความรักจะไม่สมหวัง แอบชอบใครอยู่ แอบรักใครอยู่ เตรียมเผื่อใจไว้เลยนะคะ อกหักอย่างแน่นอน และก็ในความฝันอีกนั่นแหละ ถ้าเกิดคุณปีนต้นไม้ขึ้นไปได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ลงมาได้ ความรักก็จะสมหวัง คุณชอบใคร คุณรักใคร เขาก็จะมีใจกับคุณตอบกลับมาเช่นกันส่วนเรื่องครอบครัวนะคะ ใครที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ความหมายก็จะคล้ายๆกันนะคะ ถ้าเกิดคุณปีนขึ้นไปค่อนข้างที่จะทุลักทุเลหน่อย ครอบครัวก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ถ้าเกิดคุณปีนต้นไม้ขึ้นไปแล้วก็ตกลงมา ให้ระวังเรื่องเกณฑ์ของการเลิกลากันด้วยนะคะ ใครที่ทะเลาะกันอยู่ ใครที่มีปากมีเสียงกันอยู่ อาจจะถึงขั้นต้องแยกทางกันด้วยซ้ำไปนะคะ ส่วนใครที่ปีนต้นไม้ขึ้นไปได้แล้วก็ลงมาได้อย่างคล่องแคล่ว ความรักดีในครอบครัวนะคะ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เรื่องการงานก็เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดคุณปีนต้นไม้ขึ้นไปอย่างทุลักทุเล แต่ขึ้นไปถึงการงานคุณอาจจะพบกับอุปสรรค แต่คุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี แต่ถ้าเกิดคุณปีนขึ้นไปแล้วคุณตกลงมาการงานของคุณนั้นจะสะดุดแล้วก็มีปัญหาให้ระวังไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณปีนต้นไม้ขึ้นไปอย่างคล่องแคล่ว ก็อย่างที่ทำนายไว้อย่างเช่นเรื่องอื่นๆก็เช่นกัน เรื่องการงานก็จะไม่มีปัญหาการเงินก็เช่นกันนะคะ ขึ้นไปอย่างทุลักทุเลแต่ก็สำเร็จก็นั่นหมายความว่าการเงินอาจจะสะดุดบ้าง แต่คุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี แต่ถ้าเกิดใครตกลงมากลางคัน การเงินมีปัญหาแน่นอน แล้วก็ใครที่ปีนขึ้นไปแล้วก็ลงมาได้อย่างคล่องแคล่ว การเงินราบรื่นประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องปีนขึ้นต้นไม้ตัวเลขนำโชคได้แก่เลข 5 เลข 0 เลข 1 เลข 7 แล้วก็เลข 2 นะคะ เลข 5 เลข 0 เลข 1 เลข 7 แล้วก็เลข 2 ก็คือ 50 51 57 52 หรือ 72 คือตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องปีนต้นไม้หรือขึ้นต้นไม้นั่นเองนะคะ ใครที่ไม่สบายใจ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองจะต้องเจอกับอุปสรรคหรือปัญหา วิธีแก้ความฝันง่ายๆ นั่นก็คือสวดมนต์นั่งสมาธิไหว้พระแผ่เมตตานะคะ ฝันร้ายก็จะได้กลายเป็นดี ฝันดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ